รถถังหลัก Merkava Mk. 4M คือสุดยอดแห่งวิศวกรรมยานเกราะของอิสราเอล ซึ่งเป็นผลลัพธ์จากประสบการณ์ภาคสนามที่ยาวนานหลายทศวรรษ รวมถึงการพัฒนานวัตกรรมอย่างต่อเนื่อง และการปรับตัวทางยุทธวิธีอย่างลึกซึ้ง โดยรถถังนี้ได้รับการออกแบบและพัฒนาโดยกระทรวงกลาโหมอิสราเอลร่วมกับ Israel Military Industry ซึ่ง Merkava Mk. 4M ได้ต่อยอดจากรุ่นก่อนๆด้วยการปรับปรุงที่สำคัญในด้านการป้องกัน อำนาจการยิงความอยู่รอดและการผสานระบบดิจิทัลอย่างสมบูรณ์แบบ รถถังรุ่นนี้จึงไม่เพียงแต่เป็นสัญลักษณ์ของยุทธศาสตร์ทางทหารของอิสราเอลเท่านั้น แต่ยังเป็นเครื่องจักรสงครามที่ทรงพลังซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อตอบสนองต่อสภาพแวดล้อมการรบที่หลากหลาย ซึ่งกองกำลังป้องกันอิสราเอลต้องเผชิญอยู่เสมอ เมื่อมองภายนอก Merkava Mk. 4M มีรูปลักษณ์ที่แข็งแกร่งและน่าเกรงขาม ป้อมปืนมีลักษณะกระทัดรัดและมีมุมเฉียง ซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อการสะท้อนและพรางตัวได้ดี โครงตัวรถด้านหน้าเอียงลาดลงและหุ้มด้วยเกราะผสมแบบแยกส่วนซึ่งให้การป้องกันเป็นชั้นๆต่อต้านอาวุธพลังงานจลน์และพลังงานเคมี โครงสร้างแบบแยกชิ้นส่วนนี้ช่วยให้สามารถเปลี่ยนเกราะในสนามรบได้อย่างรวดเร็ว ลดเวลาในการซ่อมบำรุงและรักษาความพร้อมในการรบ อีกหนึ่งจุดเด่นคือการวางเครื่องยนต์ไว้ด้านหลัง ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของซีรีส์ Merkava โดยมีจุดประสงค์เพื่อเพิ่มการป้องกันให้กับลูกเรือด้านหน้า พร้อมกับเปิดพื้นที่ด้านหลังไว้สำหรับบรรทุกทหารราบหรือรับผู้บาดเจ็บภายใต้การยิง ซึ่งเป็นความสามารถเฉพาะที่รถถังรุ่นอื่นไม่มี ในด้านขุมพลัง Merkava Mk. 4M ใช้เครื่องยนต์ดีเซล MTU กำลัง 1,500 แรงม้าจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติเร่งซึ่งช่วยให้รถสามารถทำความเร็วสูงสุดบนถนนได้มากกว่า 64 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและวิ่งได้ไกลประมาณ 500 กิโลเมตรต่อการเติมเชื้อเพลิงหนึ่งครั้ง แม้ว่าจะมีน้ำหนักมากกว่ารถถังบางรุ่น แต่ Merkava ใช้ระบบกันสะเทือนแบบไฮโดรพอนิวแมติกขั้นสูงที่ช่วยให้สามารถเคลื่อนที่ในภูมิประเทศที่ขรุขระหรือทอรายได้อย่างดีเยี่ยม ความสามารถในการเคลื่อนตัวในพื้นที่แคบ พร้อมกับอัตราเร่งและการไต่ทางลาดชัน ช่วยให้มันเหมาะอย่างยิ่งสำหรับภารกิจในเมืองและภูมิประเทศที่เป็นภูเขา หนึ่งในนวัตกรรมที่โดดเด่นที่สุดของ Merkava Mk. 4M คือระบบป้องกันเชิงรุก Trophy Active Protection System ซึ่งพัฒนาโดยบริษัท Rafael Advanced Defense System โดยระบบนี้ใช้เรดาร์ในการตรวจจับอาวุธโจมตีเช่น RPG หรือขีปนาวุธนำวิถีต่อต้านรถถัง และยิงสกัดกลางอากาศก่อนที่อาวุธเหล่านั้นจะถึงตัวรถ สิ่งนี้ไม่เพียงแต่เพิ่มโอกาสการรอดชีวิตของลูกเรืออย่างมาก แต่ยังช่วยรักษาความสมบูรณ์ของตัวเกราะหลักอีกด้วย Trophy APS ได้พิสูจน์ประสิทธิภาพในการรบจริงหลายครั้ง และกลายเป็นมาตรฐานใหม่ของระบบป้องกันยานเกราะทั่วโลก ภายในป้อมปืนรถถังติดตั้งปืนใหญ่ลำกล้องเรียบขนาด 120 มิลลิเมตร รุ่น MG 253 ซึ่งสามารถใช้กระสุนได้หลากหลายประเภท เช่นกระสุน HEAT APF SDS และกระสุนระเบิดอเนกประสงค์ปืนหลักสามารถหมุนและเล็งได้ในขณะเคลื่อนที่ และเชื่อมต่อกับระบบควบคุมการยิงขั้นสูงที่มีระบบตรวจจับภาพความร้อน ระบบวัดระยะด้วยเลเซอร์ และคอมพิวเตอร์คำนวณวิถีการยิง ซึ่งทำให้ความแม่นยำในการยิงของรถถังอยู่ในระดับสูง แม้ในระหว่างที่รถกำลังเคลื่อนที่ นอกจากนี้ปืนหลักยังสามารถยิงขีปนาวุธนำวิถี LAHAT ซึ่งมีความแม่นยำสูงในระยะไกล และสามารถใช้ยิงเฮลิคอปเตอร์บินต่ำได้อีกด้วย เพื่อเสริมกำลังอาวุธหลักรถถังยังติดตั้งปืนกลร่วมขนาด 7.62 มิลลิเมตร และปืนกลหนักขนาด 12.7 มิลลิเมตรสำหรับการต่อสู้กับเป้าหมายทางอากาศหรือทหารราบ และยังมีปืนครกขนาด 60 มิลลิเมตร ภายในตัวรถซึ่งถือว่าไม่ธรรมดาสำหรับรถถังหลัก ระบบนี้ช่วยให้สามารถยิงโจมตีทหารศัตรูที่หลบอยู่หลังที่กำบังหรือภายในอาคารได้ โดยไม่ต้องหันปืนใหญ่ไปยังเป้าหมายโดยตรง เหมาะสำหรับการรบในเขตเมืองหรือการสู้รบแบบกองโจร Merkava Mk. 4M ยังเป็นรถถังที่มีระบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ โดยมีระบบการจัดการรบแบบเครือข่าย ซึ่งเชื่อมต่อข้อมูลระหว่างหน่วยต่างๆแบบเรียลไทม์ให้ภาพรวมสถานการณ์ที่แม่นยำช่วยให้สามารถประสานการโจมตีและตัดสินใจได้รวดเร็ว ลูกเรือ 4 คนประกอบด้วยผู้บังคับการพลยิงพลบรรจุและพลขับได้รับการสนับสนุนด้วยหน้าจอมัลติฟังก์ชันและการจัดวางอุปกรณ์ที่ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ ซึ่งช่วยลดภาระงานและเพิ่มประสิทธิภาพในการรบ ด้านความอยู่รอดของลูกเรือ Merkava Mk. 4M ถูกออกแบบโดยคำนึงถึงมนุษย์เป็นหลัก พื้นที่ภายในรถจัดไว้อย่างสะดวกสบาย รองรับการปฏิบัติภารกิจระยะยาว และยังมีพื้นที่ด้านหลังที่สามารถบรรทุกทหารราบได้ถึง 6 นายทำให้รถคันนี้สามารถทำหน้าที่เป็นทั้งรถถังหลักและพาหนะลำเลียงพลได้ในเวลาเดียวกัน คุณสมบัตินี้เหมาะอย่างยิ่งสำหรับภารกิจเจาะแนวป้องกันหรือช่วยเหลือทหารบาดเจ็บภายใต้การยิง หลักปรัชญาในการออกแบบของ Merkava เน้นเรื่องการอยู่รอดของลูกเรือมากกว่าความเร็วหรือพลังยิงล้วนๆซึ่งเป็นผลจากประสบการณ์จริงในสนามรบ โดยเฉพาะในสงครามเมืองและการต่อสู้แบบไม่สมมาตรในเลบานอนและกาซา ระบบเกราะชั้นเลิศที่ประกอบด้วยเกราะรับแรงกระแทก ระบบป้องกันอิเล็กทรอนิกส์และระบบ Trophy ทำให้รถถังสามารถรับมือกับภัยคุกคามหลายทิศทางได้พร้อมกันอย่างมีประสิทธิภาพ ในการปฏิบัติการจริง Merkava Mk. 4M ได้แสดงศักยภาพอย่างเต็มที่โดยเฉพาะในปฏิบัติการ Protective Edge ปี 2014 ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการเคลื่อนตัวในเมืองที่มีการสู้รบอย่างดุเดือด พร้อมทั้งรักษาความปลอดภัยของลูกเรือและโจมตีศัตรูที่ซ่อนอยู่ในสิ่งปลูกสร้าง ความสามารถนี้ช่วยลดการสูญเสียและเพิ่มประสิทธิภาพในการรบของกองกำลังภาคพื้นดิน อีกหนึ่งจุดเด่นคือความสามารถในการพัฒนาเพิ่มเติมในอนาคต รถถังรุ่นนี้ถูกออกแบบให้สามารถติดตั้งอุปกรณ์ใหม่ เช่นเซ็นเซอร์ระบบสื่อสารหรือระบบ AI ได้อย่างง่ายดาย ซึ่งช่วยให้ Merkava สามารถรักษาความเป็นผู้นำในเทคโนโลยียานเกราะต่อไปได้ในระยะยาว ตัวต้นแบบรุ่นถัดไปยังเตรียมติดตั้งระบบ AI เพื่อช่วยในการตรวจจับภัยคุกคามและคาดการณ์การซ่อมบำรุงอีกด้วย Merkava Mk. 4M ยังติดตั้งระบบยิงลูกระเบิดควัน เครื่องตรวจจับเลเซอร์และอุปกรณ์มองกลางคืนชั้นสูงทำให้มีขีดความสามารถในการเอาตัวรอดสูงในทุกสภาวะ พื้นผิวที่ลาดเอียงและรูปร่างเตี้ยยังช่วยลดการตรวจจับจากเรดาร์และอินฟราเรด ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่หาได้ยากในรถถังหลักสมัยใหม่ จากมุมมองทางยุทธศาสตร์รถถังนี้สอดคล้องกับหลักนิยมทางทหารของอิสราเอลที่เน้นความคล่องตัว การโจมตีก่อนและการตอบสนองอย่างรวดเร็วมันไม่ใช่เพียงแค่เครื่องจักรสงครามธรรมดา แต่เป็นระบบอาวุธที่แม่นยำและสามารถทำงานร่วมกับระบบสอดแนม โดรนและหน่วยรบภาคพื้นดินได้อย่างไร้รอยต่อ Merkava Mk. 4M แตกต่างจากรถถังตะวันตกเช่น M1 Abrams หรือ Leopard 2 ตรงที่ไม่ได้ออกแบบเพื่อการส่งออกหรือทำงานร่วมกับ NATO แต่ถูกออกแบบอย่างเฉพาะเจาะจงเพื่อให้ตอบโจทย์ความต้องการเฉพาะของกองทัพอิสราเอล จึงเป็นรถถังที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน และเหมาะสำหรับการต่อสู้ในพื้นที่ที่อิสราเอลต้องเผชิญบ่อย เช่นการจู่โจมในเมืองหรือการเผชิญหน้ากับหน่วยต่อต้านยานเกราะ Merkava Mk. 4M ยังสร้างแรงกดดันทางจิตวิทยาแก่ฝ่ายตรงข้ามด้วยรูปลักษณ์ที่น่าเกรงขาม เสียงเครื่องยนต์ที่ดังกระหึ่ม และการประสานงานของลูกเรือที่แม่นยำ มันไม่ได้เป็นแค่ยานเกราะแต่มันคือสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง ความมั่นคง และนวัตกรรมทางทหารของชาติอิสราเอล การพัฒนา Merkava Mk. 4M ยังสะท้อนให้เห็นถึงปรัชญาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของอิสราเอลที่เน้นความเป็นอิสระ โดยทุกระบบในรถถังตั้งแต่ปืนใหญ่ไปจนถึงระบบป้องกัน ล้วนผลิตภายในประเทศซึ่งช่วยให้สามารถปรับปรุงและทดสอบระบบใหม่ได้อย่างรวดเร็วและต่อเนื่อง ในอนาคต Merkava Mk. 4M จะเป็นฐานในการพัฒนารถถังยุคหน้า ทั้งระบบขับเคลื่อนไฮบริดไฟฟ้า การใช้โดรนสอดแนม หรือแม้แต่ระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติ ซึ่งจะยกระดับสนามรบให้ก้าวไปอีกขั้น กล่าวโดยสรุป Merkava Mk. 4M ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถถังหลักแต่มันคือระบบรบที่ได้รับการออกแบบมาอย่างพิถีพิถันเพื่อตอบโจทย์สภาพแวดล้อมทางการรบที่ซับซ้อนของอิสราเอล ด้วยอาวุธที่ทรงพลังเกราะที่แข็งแกร่งเทคโนโลยีที่ทันสมัยและความอเนกประสงค์ที่เหนือชั้น ทำให้มันเป็นหนึ่งในรถถังที่แข็งแกร่งและยืดหยุ่นที่สุดในโลก และเป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจบนสนามรบยุคใหม่อย่างแท้จริง